วันนี้ลดทุกอย่างอะลดเยอะมากลดเยอะมากเวอร์ทุกอย่างเลยเพื่อนๆเครื่องซักผ้า 8,700 เครื่องซักผ้า 8,700 กดได้กดเลย
จะเอาโซดาอะไรอย่างนี้
ขวางเขาไปหมดเลยทั่วไปหมดเนี่ยไม่รู้จะทำอีท่าไหนแล้ว อ่ะพอกันพอกันโอเค ไปดูตัวอื่นกันเนาะเพื่อนๆเนาะเอาไหม เพื่อนๆอยากดูตัวไหน ตู้เย็นข้างหลังค่ะเป็นของ Vertec อันนั้นแม่ค้าใช้จริงนะคะแช่ของจริงทุกคนประหยัดไฟมากแล้วก็จุมาก เมื่อกี้เนี่ยที่น้องเปิดเมื่อกี้อะค่ะเป็นตู้เย็น Vertec 7.1 คิวราคา 5,700 จาก 6,500 เหลือ 5,700 นะคะ ใครชอบตู้เย็นขนาดกลางก็มากดอันนี้ได้ Vertec เก็บเงินปลายทางได้นะคะเพื่อนๆ Vertec นะเก็บปลายทางได้เลย แต่มีค่าส่งนะ มีค่าส่งนะคะถ้าหากว่าเก็บปลายทางเขาก็จะคิดค่าส่งเราแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียค่าส่งเอา LG นะเอา tcl tcl และ LG ไม่ต้องเสียค่าส่งตัวเอง นะคะ มีคำถามไหม มีคำถามอะไรไหม ขอบพระคุณทุกคำสั่งซื้อนะคะลูกค้าขาวันนี้ใครจะช้อปปิ้งอะไรนะแอบอกเลยว่าลดทุกตะกร้า ขอบพระคุณคุณหมูนะคะสำหรับการแชร์ไลฟ์นะคะลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการติดตามเลยขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ หลายๆคนจะรู้สึกว่าทำไมราคาถูก ของมือสองหรือเปล่าไม่นะทุกตะกร้าเป็นมือหนึ่งหมดเลยนะทุกคนไม่มีมือสองนะคะเราไม่ขายมือสองนะเพื่อนๆสินค้าเราเป็นมือหนึ่งหมดเลย มือหนึ่งส่งฟรีส่งไววงเล็บนี่คือหมายความว่าถ้าเป็น tcl เขาจะเขียนถ้าเกิดเขาส่งไม่ไวเขาจะเขียนนะคะลูกค้าเขาจะเขียนว่า pre order แต่ส่วนใหญ่จะไม่ pre และ มีแค่ตู้เย็นตัวเล็กอะนิดเดียวค่ะที่ต้อง pre order 30 วันนอกนั้นก็พร้อมส่งนะพร้อมส่งเลย tcl จะดูง่ายนะคะคือ ข้อมูลการค้าของเขาอะจะค่อนข้างแบบละเอียดง่ายแสดงได้ชัดอย่างตัวไหนที่เขาส่งช้าเขาจะเขียนว่า pre order 14 วัน pre order 30 วันแปลว่าลูกค้าจะได้รับไม่เกิน 14 วันหรือลูกค้าจะได้รับไม่เกิน 30 วันแต่ตะกร้าไหนที่ไม่ได้เขียนนะไม่ได้ระบุนะก็ 7 วันค่ะส่งของใน 7 วันขาย tcl มาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องการส่งของไม่มีสักครั้งเลยที่ลูกค้าจะทักมาใน inbox แอว่าพี่คะหนูกดสั่งซื้ออันนี้ไปยังไม่ได้ไม่มีเลยทุกคน คือเป็นร้านที่แบบ จัดการปัญหาได้ดีนะแอไม่เคยเห็นปัญหาเขามาถึงเราอะค่ะปกติอะแอจะบอกลูกค้าเสมอว่าลูกค้าซื้อกับแอมีปัญหาอะไรลูกค้าทักมาได้เลยนะเดี๋ยวจะช่วยประสานงานให้ระหว่างแอดมินของ tcl กับลูกค้าเราจะเป็นคนกลางให้เนื่องจากว่าลูกค้าแบบไว้ใจเราให้เราเป็นคนขายนึกออกไหมคะทีนี้หลังจากขาย tcl ไปมาเป็นปีๆอะขายไปได้เยอะมากนะแต่ไม่เคยมีปัญหาไม่มีลูกค้าทักมามีแค่ว่าทักมาว่าพี่คะหนูจะเอา ตัวกรองของอะไรนะเครื่องซักผ้าออกยังไงงัดยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมีแต่ปัญหาเรื่องการแบบใช้ไม่เป็น พี่คะจะเปิดในระหว่างที่ซักจะเปิดต้องทำยังไงอย่างเงี้ยแต่ปัญหาเรื่องไม่ส่งของไม่เคลมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีดี tcl เป็นอะไรที่แบบดีค่ะทุกคนพูดถึงนะสบายใจLG มีไหม <laughs> มี LG ส่งของช้าอยู่รอบหนึ่งทุกคนสต็อกไม่พร้อมนะคะ ทำให้ปัญหามาถึงคนขาย แต่ว่าคุณภาพเขามันดีอยู่แล้วค่ะนะจะมีแค่เรื่องขนส่งนั่นแหละค่ะที่อาจจะส่งล่าช้าบ้างถ้าลูกค้าจะเข้าใจตอนนี้ตอนแรกเขา LG เขาจะบอกว่าเขาส่งของภายใน7วันแต่แอมมักจะบอกลูกค้าเสมอว่าลูกค้ามันอาจจะเกิน7วันบ้างนะคะ ถ้าลูกค้าเข้าใจเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณภาพ LG เขามาตรฐานอยู่แล้วทุกคนนะคะก็จะมีแค่เรื่องขนส่งแหละอาจจะส่งล่าช้าบ้างนะคะ แต่ใช้ไปแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะสบายใจยาวๆนะไม่ว่าจะเป็น tcl หรือ LG เรียกได้ว่าอึดนะคะอึดถึกทนนะทุกคน เดี๋ยวแอปปักหมุดตะกร้านี้นิดนึงนะคะกลัว